จานนี้จะเป็นแกงเขียวหวานปลาหมึกยัดไส้นะคะ ดูอลังการนิดนึง หามุมถ่ายรูปสวยๆไม่ได้ ตัวมันใหญ่ โอเค ขั้นตอนการทำ เราเอาปลาหมึกมาเสร็จใช่ไหม ดึงกระดอง เอ่อ เขาเรียกกระดอง กบเรียกกระดอง กระดองปลาหมึกด้านในออก ล้างข้างในให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วคว่ำ คว่ำไว้นะ หัวปลาหมึก เอาตัวหมึก เอาตัวกะโหลกออกให้หมดนะคะ พักไว้ แล้วเราก็เอาหมูบดเนี่ยนะ ยีกับพริกแกงเขียวหวาน ยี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 ให้ละเอียด ให้มีกลิ่นแกงเขียวหวานในเนื้อนะคะ แล้วอ่าเราพักไว้ แล้วเราก็เอาเจ้าปลาหมึกเนี่ย ยัดไส้ด้วยหมูบด พอยัดไส้ไปได้ครึ่งนึง ใส่หัวลงไปนะคะ ยัดที่เหลือ หัวจะไม่หลุดออกมาเวลาเราขยับเขาไปไหนมาไหน นี่เทคนิคนะ แล้วเราเอาไปนึ่งนะคะ ประมาณ สิบ นาทีก็ใช้ได้แล้วสำหรับปลาหมึกตัวขนาดนี้นะ นี้เราก็มาทำน้ำแกงเขียวหวาน น้ำแกงเขียวหวานของเราเราก็จะผัดพริกแกงนะ กับหัวกะทินะคะ จนแตกมันนะ ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เติมหางกะทิลงไปนะคะ ชิมรสนะ อาจจะใส่ผงปรุงรส ใส่น้ำปลา อันนี้ตามชอบนะคะ พอชิมรสได้ที่ใส่มะเขือเปราะลงไปนะ มะเขือเปราะเวลาเราล้าง เราล้างเสร็จแล้วเราแช่น้ำเกลือไว้ผิวจะไม่ดำนะคะ นั่นคือเทคนิค แล้วก็พอชิมรสรสชาติปุ๊บ เราก็หยุดนะ ปิดไฟ แล้วก็ใส่ใบโหระพาถือว่าเสร็จกัน ทีนี้ถึงขั้นตอนการชิมรสกบจะกินยังไงปลาหมึกอย่างนี้ กบจะกินอย่างนั้นทำไม กบก็หั่นมาแล้วเป็นแว่นไงนึ่งประมาณสิบนาทีเนี่ยสุกถึงเนื้อในนะจ๊ะ แต่แว่นที่เอามาก็ใหญ่เกิน ยังจะต้องตัดอยู่อีกหน่อยนึงอ่าอ่ะ แยกส่วนของการชิมแล้วกัน นะ นี่ เห็นไหมอืม หมูบดของเราที่ยัดใส่ไส้ปลาหมึกอะเวลากัดลงไปอะปลาหมึกจะมีความกรุบเด้งนะคะ แล้วหมูบดของเราจะหอมเจ้าพริกแกงนะ เพราะนั้นทานกับขนมจีนก็ได้นะคะ ทานกับข้าวสวยก็ดี อืม อร่อยจึงเบย